เก้าพีพีพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
งานวันนี้ก็เป็นงาน Lacoste Summer Pack นะครับผมก็จะเห็นเราแบบแต่งตัวแบบน่ารักสดใสมากๆ
อืม อืมอืม
ค่ะ
พีพีค่ะ
วันนี้ก็งาน Lacoste ก็จะมีความครึกครื้นสดชื่นตามชื่อคอลเลกชันเลยค่ะก็คือเป็นซัมเมอร์ก็จะมีเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสเหมาะกับอากาศประเทศไทยตอนนี้มาก
อืม เออ
รีวิวลุควันนี้หน่อยเป็นยังไงคะของเราสำหรับ
ก็ของผมเป็นแบบว่า
เก้า
โหยืนให้ดูเลย
เออ
ไปตีเทนนิสชิวๆฮะ
อ่า
ในวันที่อากาศกำลังดี
อ่า
สปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ใช่ฮะ
พี่พี่ล่ะคะ
อ๋อ
พีพีนะคะ
เขาไปตีเทนนิสแล้ว
เรา
วันนี้หนูไปเชียร์เทนนิสละกันหนูก็จะไปนั่งเชียร์อยู่
เชียร์ลีดเดอร์ก็ได้
อ่
ค่ะ
ชุดนี้
เชียร์ลีดเดอร์ได้เหมือนกันเพราะว่ามาในแบบแนว
า
polo dress แล้วก็คือสามารถ
สักสามสี่
สามสี่
<laughs> ซึ่งก็มีหลายแนวให้ช็อปมากเลยใช่ไหมคะ
มีหลากหลายมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หมวกรองเท้าหรือว่ากระเป๋า
กระเป๋า
อืมจริงๆเราสองคนมองไว้หลายคอลเลคชันไหมครับวันนี้
ใช่ โอ้ยมองไว้หลายชิ้นอยู่
ก็เล็งไว้เยอะมากๆฮะกะ
เออ
ค่ะ
จะขอผู้จัด
<laughs> พีพีชอบในลุควันนี้ไหมครับสรุป
ชอบมากค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
อืม
casual fashion ก็คือเป็นเหมือนเป็นเดรสที่เราสามารถแบบใส่ในวันสบายๆได้แต่ก็มีความแฟร์ๆนิดนึง
อืม อืม เออชอบลุคเราแล้วชอบลุคคุณเก้าไหม
ชอบค่ะ
เออัอาเก้า
น่าร กใส่แล้วก็ดูน่ารัก
ครับผม
ชอบลุคคุณพีพีไหมครับวันนี้
ชอบฮะน่ารักสดใสมากๆจากที่สดใสอยู่แล้วก็สดใสขึ้นไปอีก
เออ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมคอลเลกชันต่างๆของ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
Lacoste ยังไงบ้างครับผมฝากหน่อย
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันที่ Lacoste เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้าหลากหลายให้เลือกมากมายเลย
อืม
มีทุกเพศทุกวัยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิง หรือว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถ mix and match ได้หมดเลยค่ะ
อ่าเก้าฝากหนุ่มๆหน่อยครับ
อืม
ก็ฝากหนุ่มๆที่แวะมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะก็ถ้า
อืม
เดินมาแล้วเห็นบูธของเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้ เพราะว่าตอนนี้ที่หน้าร้านของเราเนี่ยมีสินค้าหลากหลายที่น่าสนใจมากๆก็อยากจะฝากหนุ่มๆเข้ามาแบบเข้ามาเลือกซื้อได้ฮะอาจจะไปซื้อเป็นของฝากหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ
อ่ะ
โอเค
เออ
กระแสมาแบบว่าฉ่ำๆมาก
ทำเลย
เป็นไงบ้างก้าวกับการงานออกงานอีเวนต์แบบโอ้โหรัวๆเลย
มัน ที่อย่างที่บอกไปหลาย ๆ ครั้งนะมันแบบรู้สึกว่าเกินคาดมากๆเพราะว่าตอนที่เราทำงานกันเนี่ยเราไม่เคยคิดถึงแบบเรื่องพวกนี้เลยเราก็แบบตั้งใจทำงานกันแบบเต็มที่มากๆพอกระแสมันมาเป็นแบบนี้เราก็แบบรู้สึกว่าเกินคาดแล้วก็
อืม อืม
เกินความคิดของเรามากๆครับ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้เราก็มีชื่อ
อืม
ชื่อติดเข้าชิง
เข้าร่วมชิง
อ่า
รางวัลคู่จิ้น
ขนาดคือละครยังไม่ได้ออนมีชื่อเข้าชิงแล้ว
ก็เรียกว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ เกินความคาดหมายมากว่าโหจริง
อืม
ๆ อยากจะต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากกว่าที่เห็นความน่ารักของเราสองคน แล้วก็ทำให้เราทั้งสองคนได้มีชื่อติดเข้าไปเข้าชิง
อืม ส่วนตัวเราสองคนเซอร์ไพรส์ไหมอยู่ๆเฮ้ยชื่อเข้าชิงเลยกับอีกหลายๆคู่เขาก็แบบว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
โอ้
เซอร์ไพรส์มากๆครับเซอร์ไพรส์อันนี้พูดเล่นๆนะเมื่อวานนี้นั่งตัวเกร็งเลย
อืม อืม
แบบว่าคุยกันแบบ พี
เราปะวะ
สมมุตินะแบบว่าสมมุติว่าถ้า
สมมติว่าถ้าเป็นเรา
มันแบบว่ามันได้ขึ้นมาเนี่ย
ได้
อืม
พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้พี่คิดอะไรไม่ออกจริงเขินพี่อะแต่ก็แค่คิดกันเล่นๆครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออ อืม
เราจะตั้งรับกับกระแสที่จะต้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันยังไงคะ
ไม่ก็แค่แบบว่ารู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ตั้งใจทำงานของตัวเอง
อืม
ก็ร่วมกันทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแค่นั้น
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบอินและฟินกับคู่เราขนาดนี้คะ
อืม สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า พี่ก้าวเขาไม่ได้หล่อแค่ที่หน้าค่ะเขาหล่อที่ใจด้วย
เออหล่อที่ใจ ว้าว
อร่อยยังไงใจลอยยังไง
ยังไงคะ
ใจลอยยังไงใจลอยยังไงรีวิวซิรีวิวซิ
อยากจะเอาหัวมุดจระเข้
ใจหล่อยังไงใจหล่อไงคะพี่
ใจลอยยังไงรีวิวซิ
เขาเป็นคน
เออ เออ
<laughs> เขาเป็นคนมีน้ำใจค่ะเป็นคนน่ารัก
เออ
เป็นคนนิสัยดี
อ่ะแล้ว
พี่ยิ้มอะไรกันอ่ะ
อ่ะ
เหมือนไม่เชื่อที่น้องพูดนะ
เออ
แล้วก้าวล่ะคะเราคิดว่า
ก้าวล่ะคะ
moment ไหนของเราถึงได้แบบ ถูกอกถูกใจคนเยอะขนาดนี้
ผมคงคิดว่าที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับเขาคงถูกใจเป็นเพราะว่าแบบ
อืม
ผมกับน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีบุคลิกที่แบบคนละขั้วกันจริงๆแล้วแบบว่าน้องเป็นน้องพีพีเนี่ยเป็นคนที่แบบมีธรรมชาติในตัวเองค่อนข้างสูงมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงพอแบบมาอยู่ร่วมกับผมเนี่ยมันแบบว่าเหมือนมีดึงอะไรบางอย่างในตัวผมออก
อืม
มาได้
มาทำให้แบบว่าแฟนๆเขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ skinship คู่เราทำให้คุณหลายคนอยากให้เป็นคู่จริงแล้วนะ
อืม เออ
ก็
ยังไงครับหลายคน
พูดไปไม่ถูกเลยนะคุณ
ทำไม
เออ
เก้า
ช็อต feel อ่ะทำไมช็อต feel อ่ะ
ฮะ
เออ
ให้จระเข้ พาไปแล้วกันครับ
นี่เขินเบอร์หนึ่งมาแล้วนะ
นี่แก้เขินนะเนี่ย
เออ จริงๆพอเขาคิดกันอย่างนี้ความรู้สึกเราเป็นไงสองคนแบบ
อืมคนเขาเชียร์กันหนักอย่างเงี้ยคุณ
มีโอกาสได้คุยกันไหมคนเขาเชียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
เขินแหละครับก็ทำตัวไม่ถูกฮะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วพี่พีล่ะคะ
เคยเหมือนกันค่ะ แต่ก็ดีใจที่แฟนๆชื่นชอบเราทั้งสองคนเวลาอยู่ด้วยกัน ก็อยากจะวอนผู้ใหญ่ทุกท่านให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอดไปคือยัง
เวลาเขินมันเสียอาการขนาดไหนครับพี่พี
หมายถึงว่าทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
ไงเอ่ย อ๋อนึกว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบอื่น
เออ
แต่เหมือนคู่เราเป็นคู่จิ้นชายหญิงที่แบบเงียบหายไปนานแล้วเป็นคู่แรกในรอบหลายๆปีเลยนะที่ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
ดีใจค่ะดีใจก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆ
ดีใจนะก็ ขอบคุณมากครับก็
ใช่ค่ะ
ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันนะไม่อยากแบบว่าทำให้หลายๆอย่างมันมากดดันใน
อืม
กดดันหลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมน้องอวยขนาดนี้จะให้รางวัลอะไรน้องไหมคะก้าวค่ะอวยทั้งความหล่อใจหล่ออย่างเงี้ยคุณ
จริงๆเรานึกว่าคน
ก็
มีอะไรจะให้หนูไหม
หยิบได้เลยวัน
เออ
เออ
นี้หยิบได้เลย
โอ้
อยากได้อะไร
เป็นป่าเลยเราวันนี้
ใช่พี่พร้อม
พร้อมเปย์เลยเหรอ
ไปขอลูกค้าให้
ก้าวเดี๋ยวก่อน
ครับ
วันนี้ตัวเองดูเขินมากจริงๆ
อืม
ก้าวอะดูแบบดูเขินนะเขินนะ
นอนน้อยหรือเปล่าครับแบบว่าเมื่อวานงานดึกด้วย
อ๋อ
ครับ
จริงๆคือ
นอนน้อยทำให้เขินได้เหรออาการนอนน้อยกับอาการเขินมันไม่เหมือนกันนะ
เออ
อาจจะคนเยอะ
ใช่คนเยอะด้วยเหรอฮะไม่ค่อยได้ออกงานเยอะช่วงนี้
อืมจริงๆสาวในสเปคของเก้าเนี้ยอย่างพีพีแบบเข้าไหมครับคุณ
คือยังไง
เข้าตรงไหม
จริงๆน้องก็เอาจริงน้องก็เป็นคนที่ตรงค่อนข้างทุกอย่างครับเป็นคนที่
ว้ายเอาละ เอาแล้ว
ขยัน ไม่ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นคนแบบขยัน
อ่า
เก่งอะไรเงี้ยครบมากครบมากตามที่แบบ
อืม อืม
พี่ที่อยู่
อะไรอ่ะ
ครบมาก
นี่แหละแอคหลุม ครับผมก็ตรงครับตรงครับตรง
อ่ะตรง ตรงตรงเกือบทุกอย่าง
ครับ
พีพีล่ะคะคุณถึงเวลาของคุณแล้วอย่างเก้าเนี้ยคือสเปคของพีพีเปล่า
เร็วเร็ว
ตรงค่ะตรงเขาเป็นคนน่ารักค่ะใช
อืม อืมอ่ย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าอนาคตมันจะเป็นจริง
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เออตอบเป็นดารามาก
จริงๆแสดงว่า
แรงชิ
มีลุ้นใช่ไหมคะพูดแบบนี้คือมีลุ้นนะพวกพี่ลุ้นแล้วนะ
อืม อืม
พี่ลุ้นแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้เลยเหรอ
อ่ะ
อะไร
อะไร
ความเงียบ
มัน
ความเงียบคือคำตอบ
มันสนุกกับบรรยากาศงานครับผม เพลงเราก็แบบมันเล้า ตื่นเต้นกับงาน
ฟัง
เวลามีคนจับตาคู่เราค่ะเรา
อืม
มีความเกรงความเขินไหมจะเล่นจะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเกรงว่าก็แบบว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติมากกว่าเราจะได้แบบไม่กดดันในการทำงานแล้วก็แบบว่างานผลงานคู่ของเราเงี้ยมันก็แบบจะออกมาดีแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเขามีตัวอย่างพี่ๆหลายคู่เขาก็มี spark ในกองถ่ายกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยคู่เรามันก็จะอาจจะมีลุ้นไหมคะคุณ
ก็ให้ผีผลัก
<laughs> อะไรไอ้ผีผลัก
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันนะ
ค่ะ
เออพร้อมไม่ผีผลักไหมคะ
คือหนูเป็นสายตามผู้ใหญ่เขาบอกว่าตามผู้ใหญ่ไว้ดีกว่าก็ผู้ใหญ่ว่าไงเราว่างั้นค่ะ
ผู้ใหญ่ที่บ้านนี่คือพี่พีพีพี่ก้าวใช่ไหมพีพี
โอ้ยผมบ้าผมยังไม่ผู้ใหญ่
งั้นพวกพี่รอผีผลักนะ
<laughs>
เดี๋ยวแฟนๆจะต้องไปบนผีนะ อ่ะถามถึงผลงานภาพยนตร์หน่อยครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับอืม
เออภาพยนตร์เป็นไงบ้างหลังจากบวงสรวงไปแล้ว
ตอนนี้ก็เหลืออีกคิวเดียวค่ะแต่ว่า
อู้ไวเหมือนกันนะ
ไวมากครับไวมากเพราะว่า
ใช่ค่ะไวมากค่ะ
ผมก็เพิ่งถ่ายภาพยนตร์ครั้งแรกก็แบบว่าเรื่องมันดำเนินไวมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบรู้สึกสนุกมากๆอยากให้แฟนๆทุกคนได้เห็นบทบาทของเราในเรื่องนี้เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ลองทำหลาย
อืม อืม อืม
หลายๆอย่างมากๆก็อาจจะเล่าเยอะไม่ได้เดี๋ยวรอชมพร้อมกันอีกเร็วๆนี้ครับผม
อืมด้วยความที่เป็นหนังผีใครเป็นคนกลัวผีวะพี่พีกลัวผีไหม
หนูกลัวผีหนูกลัวมากค่ะ
เออ เออ
แต่ว่า
กลัวผีผลักอะเหรอ
ว้าย เนี่ยคุณกล้าเสียอาการกลัวผีผลักอะเหรอ มีไหมครับเป็นหนังผีผีผลักไหมครับในกองอ่ะ
กลัว ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวซีนเหลือซีนสุดท้ายไงเดี๋ยวให้ซีนสุดท้ายให้เป็นหน้าที่ของผีโอเค
โอเคค่ะ
ไปไม่ถูกเลย
ค่ะก็เหลือคิวเดียวค่ะ
อ่ะแล้วที่เดียวแล้ว
เหลือคิวเดียวครับ
ใช่เหลืออีก ตอนนี้เลือกรอเรื่อง location อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ
อืม
มันมีซีนไหนที่กลัวที่สุดสำหรับเรา
อืม
กลัวที่สุดเหรอคะ
อืม
ด้วยความที่พอเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นผี เราจริงๆพอไปถ่ายก็จะไม่ค่อยกลัวมากค่ะแต่ว่าหนูเนี่ยจะต้องมองพี่ที่เขาเล่นเป็นผีแล้วเราก็จะสร้างความกลัวตรงนั้นขึ้นมาเองใช่ค่ะว่าแบบ
อืม อืมที่มันกลัวน้อยลงเพราะมีเขาอยู่ข้างๆเหรอคะ
เออใช่นั่นแหละ
<laughs> จริงไหมคะ <laughs> จริงไหมคะตอบว่าจริงจริงที่ไม่กลัวที่กลัวน้อยลงเพราะ
กลัวไฟครับกลัวไฟครับกลัวไฟครับ
เออ มันอุ่นใจไหมครับเวลาเขาอยู่ข้างๆไม่กลัว
เพราะว่าเราต้องเล่นกับไฟด้วยอะไรประมาณนี้
หรอก้าวชอบเล่นกับไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงในเรื่องครับในเรื่อง
<laughs> แล้วก้าวกลัวไหมผี ในเรื่อง
ผมไม่ค่อยกลัวฮะ
อืม
ใช่ผมไม่ค่อยกลัวเพราะว่าผมก็ฟังเรื่องผีมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนเด็กกลัวมากๆเลย
เออ เออ
พอแบบว่าเราฟังเรื่องผีทุกคืนทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็แบบ ไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์ไม่เคยเจออะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ถามพี่ออฟ กำลังจะไป
มันเลยทำให้เรื่องพวกนี้มันรู้สึกว่าแบบ ยังไม่กลัวแล้วกัน
ระหว่างถ่ายทำก็ไม่เจออะไรพิเศษที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะไม่เอ๊ะอะไรเลย
ครับผม <laughs> ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
อ่าฮะ
อืมยังไม่มีใครเจอเลยเหรอพีพีก็ไม่เจอใช่ไหม
ยังไม่เจอค่ะ
เออ
เราสองคนมีฉากต้องหนีผีกันไหม
อืมมีแต่แบบว่า อุ๊ยไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยว spoil ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว spoil ฮะ
<laughs> ใช่
เออ
อืม
เอาเป็นว่าฝากแล้วกันนะครับเพราะว่าใกล้แล้วฮะมาใกล้มากๆแล้วอีกไม่กี่เดือนเองเราก็จะได้รับชมทางภาพลงภาพยนตร์แล้วครับ
อืมเป็นหนังเรื่องแรกของเก้าด้วยหรือเปล่า
เป็นหนังเรื่องแรกของผมเลย
อ่าพีพีล่ะคะเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะจริงๆเหมือนคือหนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาก่อนแต่ว่าก็ถ่ายพร้อมๆกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แต่เรื่องนู้นไม่ได้คู่กับก้าว
ใช่เรื่องหนูไม่ได้คู่กับพี่ก้าวแต่ว่าเรื่องเนี้ย on air ก่อนเป็นเรื่องแรกค่ะ
อ่าเตรียมคิดชื่อแฟนแฟนด้อมของเราหรือยังคะ
ไปเป็นดำอย่าง ด้อมเราอ่ะเออด้อมเราจะต้องมีชื่อด้อมอ่ะตั้งคิดชื่อหรือยัง
ชื่อด้อมของเราอะค่ะเออ
อ๋อ
พีกับก้าวรวมกันจะรวมกันเป็นอะไรดี
แฟนๆตั้งให้หรือยัง
อ๋อมีแฟนๆตั้งอยู่
อ่
ตั้งว่าอะไรตั้ง
ค่ะ
า
ว่าอะไร
ชื่อว่าชีวีนค่ะ
ชีวีน
ชีวีน
แต่ไม่มีใครวีน
ไม่มีเพราะว่าแฟนๆเราน่ารัก
<laughs>
เราก็น่ารักค่ะ
แล้วมาจากไหนชีวีนะงง
เออ
มาจาก
ก็คงมาจากแบบชีวันอะไรอย่าง
อ่
อ๋อแล้ว
เงี้ย
า
มารวมกัน
ใช่ค่ะ
เออแล้วเราอยากตั้งเองไหมคะ
อ่า
<laughs> ให้แฟนๆตั้งน่ารักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกกันว่าชีวีนจะได้แบบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก
โอเคคร
โอเคคัรับขอบคุณ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ